สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชิษณุพงศ์สุวรรณศักดิ์ชื่อเล่นชื่อน้องจีโออายุแปดขวบอยู่โรงเรียนมงฟอร์ตครับ
จีโอวันนี้มากับใครลูก
พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย
โอ้มามามาทั้งครอบครัวเลยมาทั้งครอบครัว
ฮะ
มาทั้งครอบครัว
พ่อแม่ปู่ย่าตายายมากันทั้งตระกูลเลยเหรอลูก
เอาแล้วใครอยู่บ้านนะลูก
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่บ้านด้วย
อุ้ยตายละ
ตายแล้วตายแล้ว
เออ
ผมเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับชอบเรียน วิชาอังกฤษ และตอบคำถาม
สุนัข
Dog D O G
football
F O O D เอ้ย F O O L
เออ
A L L
ชอบวิชาอะไรครับ
อังกฤษครับ
อังกฤษได้เกรดอะไรอะ
ไม่รู้ตก ผมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ ห้าขวบครับพ่อเป็นสตาฟโค้ช เยาวชนเชียงใหม่ครับแล้วพ่อก็เลยให้มาฝึกซ้อมที่เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
ปกติเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองหน้าครับ
แล้วใครเป็นไอดอล
พี่เจชนาธิปสงกสินครับ
โอ้
เมสซี่เจเมสซี่เจฮะ
เมสซี่เจ
อ่า
ถ้าสมมุตินะให้เลือกได้อยู่ทีมหนึ่งอยากอยู่ทีมอะไรครับ
ทีมเมืองทองครับ
โอ้
ทำไมฮะทำไมอยากอยู่ในทีมเมืองทองครับ
เพราะว่ามี พี่ๆที่เล่นบอลเก่งเยอะครับ
อย่างเช่น
เจชนาธิปครับ
อืม
ใครอีก
พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ
ใครอีก
ธีรทรครับ
ใครอีก
อดิศักดิ์ไกรสอน
ใครอีก
คุณจะทำแฟ้มประวัติเหรอ
วันนี้จะมีมามาโชว์ความสามารถอะไรครับ
ยิงชนเสาครับ
ยิงชนโอ้โหยิงตรงทางคราวนี้ เสาเล็กกว่าด้วย
เออเสา
เสาจะเล็กกว่าด้วย
โอ้โห
และความฝันนะฮะถ้าทำได้อยากได้อะไรครับ
อยากสัมผัสถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ครับ
โอ้
เอ่อ น้องจีโอครับอย่าว่าแต่น้องอยากสัมผัสเลยครับพี่ก็อยากจะสัมผัสเหมือนกัน
ถึงครูจะไม่เกี่ยวอะไรด้วยครูก็อยากจะสัมผัสด้วยเหมือนกันนะคะ
เอางี้ก่อนยิงชนเสาขอทดสอบอะไรก่อน
อ่ะ
ครับ
ต้องทดสอบตรงนี้ก่อนการยิงประตูว่าเขายิงได้หนักหน่วงหรือเปล่า
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ครับ
เอาเลย
เอาได้ไหมครับ
ครับ
อ่ะมา
ให้ให้พี่หอยเป็นโกให้หน่อยนะ
ได้ไหม
โอเค
สบายมากครับ พี่จะเป็นกวิน บินได้
จีโอครับ รับบอลครับ
ครับผม สมมติพี่เป็นกองหลัง
กองหลังจะเข้าไปแย่งบอลจีโอ
อ่าสมมุติว่าน้องเป็นกองหน้าหลบต้องหลบพี่ไปให้ได้นะ
พี่หอยเต็มที่นะครับเต็มที่เต็มเต็มที่ไม่ต้องอ่อนให้เด็ก
อะไรนะครับ เดี๋ยวจะดูไม่ดีผมก็ต้องมีอ่อยหน่อย
อ่ะพี่จะลองอ่อยก่อนก็ได้อ่ะพี่อ่อยก่อนสักเล่นสักหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ามา ใช่หกสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมนะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ตูนี้นะครับมาครับ
ครับ
ผม ผมว่าผมเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
เตรียมตัว ไปครับ <laughs> พี่ครับผมมาเมื่อ
เออเออ
เมื่อกี้นี้
คุณซุปคิดว่าผมอายไหมครับ
ผมคิดว่าพี่ไม่อายครับ
คนนี้อีกหนึ่งท่าน
ในฟุตบอลจริงเขาไม่ได้เตะกันสองคนทีมเนี่ยเยอะแยะไปหมด
เออ
โอ้
ต้องหลบสักสองคน
โอ้ย
มาเลยจีโอมาเลย
โอเคพร้อมนะครับจีโอเต็มที่นะลูก ไปครับ
นี่
ผมอายอ่ะ
จะบอกอะไรนะ
เออ
ถ้าเราอยากอายน้อย
เออ
เราอย่าอยู่นาน
ไปไปไปโอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวพี่ซุป
ครับ
เดี๋ยวให้น้องก็โชว์ขั้นตอนต่อไปเลยเดี๋ยวพวกผมไป
ครับผม
ไปไปคอมเมนต์
ไปต่อไป
ผมไปทำหน้าที่
คอมเมนต์ดีกว่า
อ๋อครับคอมเมนต์นะครับ
อย่างอย่างเดิมดีกว่าเออ
ใช่มัน
ครับครับครับ
เดี๋ยวรายการเวลาไม่พอ
อย่าเออเออ
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอออย่าให้เจอข้างนอกนะ
คืออย่างนี้นะครับฝันของ จีโอ อยากจะสัมผัสถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังไม่การันตีนักเพราะว่ายากเดี๋ยวจะจะพยายามทำเรื่องขอไป
ครับผม
เพื่อไปสัมผัสถ้วยนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยหนู ทำให้ได้ก่อนความฝันคือเตะอะไรนะลูกนะ
ชนเสาครับ
เตะชนเสาพี่หอยครับเตะชนเสานี่มันยากมาก
ผมว่ามันเล็กกว่าคานนะฮะ
เขามันยากอะพี่อธิบายไม่ถูก
ส่วนใหญ่เขาจะเตะชนคานกัน
ใช่เตะชนคานเนี่ยซ้อมกันแต่เตะชนเสาเนี่ยยังไม่ค่อยเคยเห็น
อ่า
จีโอครับ เอาจริงๆเหรอลูก
ครับ
เตะชนเสานะครับ
ครับ
ทุกท่านพร้อมนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วขออุปกรณ์ครับ
เฮ้ยเด็กคนนี้เขาท้าไว
สิ่งที่เราขอท้าจีโอคือ เตะฟุตบอลชนเสาซ้ายขวาซ้ายขวา สี่ครั้ง ต้องวอร์มไหมหรือเอาเลย
เอาเลยครับ
เอาเลยนะครับ
เอาเลยเหรอ
พี่หอยครับพี่โจ๊กครูเงาะครับเลือกได้เลยครับจะเอาซ้ายหรือขวาก่อนครับ
ครูก็ขอซ้ายก่อนเลยค่ะ
เสาซ้ายก่อนนะลูก ลูกแรกเสาซ้ายนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลูกแรกไปครับ โอ้ เป็นไง เป็นไง นี่เสาแรกเสาต่อไปขอเสาขวานะครับขอเสาขวานะครับ
เก่งมาก
เสาขวานะครับ
เขามีเอียงนะเขามีเอียงนะดูนะ
เชิญครับ
มีแบบใช้เอวนะนะ
เสาในใช่ไหม
เสาในเสาในเสาใน
เสาในอ๋อโอเค
ลูกนี้พลาดไปครับบอลพุ่งไปกระทบเสาในแต่ก็ถือว่าทำได้ใกล้เคียงเลยทีเดียว
อ๋อ
เอาเสานอกขอเสานอกลูก
เสานอก
พร้อมนะครับ เสาขวา ไปครับ
ได้ไหมอ่ะโดนไหมโดนนะ โดนครับโดนชิ่งเข้าไป
นี่ซ้ายขวาเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะครับ
โดนแล้วฮะโดนแล้วครับ
ต่อไปเสาซ้ายลูกเสาซ้ายเสาซ้าย
กลับมาซ้ายอีกแล้ว
เสาซ้าย โอ้ย สามลูกครับสามลูกแล้วครับสามลูกแล้วครับ
สามลูกแล้ว อีไอเด็ก
โอ้โห ลูกสุดท้ายนะครับ ตามภารกิจของเราคือยิงชนเสาขวามือนะครับ จะทำได้หรือไม่ท่านผู้ชมครับปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ ถ้าจีโอพร้อมยกมือบอกพี่ซุ้มนะครับ พร้อมครับ เชิญครับ พักก่อน คือ ลูกสุดท้ายเนี่ย มันเป็นการยิงแบบเฉียว ไม่สะใจผม
อ้าว
อย่างนี้จีโอ้ผมขอท้าพิเศษได้ไหมลูกถ้าลองให้เตะบอลสามครั้งดูว่าจะชนคานกี่ครั้งได้ไหมลูก พร้อมนะครับ ลูกแรกนะครับ ไปครับ โดนหนึ่งครั้งนะครับ
เตะหนึ่งเข้าหนึ่งแล้ว
ลูกสองนะครับ สองลูกนะครับ สองลูกนะครับ โดนสองลูกนะครับ ลูกสามครับลูกสามครับ
ของเข้ามาแล้ว
สองครั้งติดแล้วอ่ะ
ลูกที่สามครับจีโอ โอ้โห เป็นยังไงครับเสาซ้ายเสาขวาเสาซ้ายเสาขวาแถมยิงชนคานสามลูกติดกัน
โอ้โห
อนาคตฟุตบอลไทยเห็นอยู่รำไรรำไรนะครับ
อื
ครับ
ม
ผมบอกเลยนะฮะ น้องจีโอ้นี่คือเดี๋ยวนี้เล่นฟุตบอลมันไม่มันไม่ได้ใช้เขาเรียกไม่ได้ใช้กำลังอย่างเดียวคือจริงๆแล้วคนที่ทำแบบนี้ได้ต้องมีจินตนาการนะฮะไม่ใช่แบบเตะแรงเตะหนักเตะอะไรเข้าแบบนี้ไม่ใช่ฮะต้องมีจินตนาการว่ามีการวางลูกบอลยังไงวางเท้ายังไงตอนนี้นะฮะทีมชาติไทยมีธีรศิลป์แดงดาอีกคนหนึ่งที่กำลังจะมาตามปีโป้มาคือน้องจีโอ้ครับขอบคุณ
ครูชอบมากเวลาที่ก่อนที่หนูจะเตะทุกครั้งสิ่งที่ครูเห็นคือสมาธิ
อืม
และความมุ่งมั่นนะคะหนูจะมีสมาธิแน่วแน่มากไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะลูกหลังจากนี้ฝึกอะไรที่เราดีแล้วฝึกให้มั่นคงให้มันอยู่ในเลือดเราเลยอะไรที่เรายังไม่ดีไปฝึกเพิ่มทำซ้ำๆๆๆยังไงมันต้องดีขึ้นมาได้
ครับ ครับ
ตราบเท่าที่หนูยังฝึกอยู่ไอ้สิ่งที่หนูฝันมันจะเป็นจริงแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
สุดยอดครับ
ตอนที่จีโอปรากฏตัวออกมานี่ใส่ชุดนักบอลมาพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นคนที่เตะบอลเก่ง แต่ว่าตอนที่พี่ซุปให้แถมเตะชนคานสามครั้งว่าจะโดนกี่ครั้ง พี่ก็กะว่าสักสองก็หล่อแล้ว แล้วมันโดนสามครั้งแบบไม่มีการตัดต่อ อันนี้ถือว่าเก่งมากๆนะครับยังไงก็ตามวันหนึ่งถ้าเราไปแข่งฟุตบอลจริงๆอย่าพยายามเตะชนเสาแบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
เอาให้เข้าโกลนะลูกนะ
แล้วกับความฝันของจีโอล่ะครับสัมผัสถ้วยแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้
ผมว่า
ทั้งสามท่านว่าอย่างไรครับ
พวกเราสามคนพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
พิธีการสัมผัสถ้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ที่หอเกียรติยศเลสเตอร์ซิตี้ก่อนจะไปสัมผัสถ้วยเนี่ยเราต้องใส่เสื้อผ้าเป็นทีมแชมป์มาลูกเปลี่ยนเสื้อเป็นเลสเตอร์ซิตี้ดีไหมลูก
ครับ
อยากใส่ไหมลูก
อยากครับ
อยากใส่อ้าวมาเลย gift set จากเลสเตอร์ซิตี้ครับ
อ่า
ส่งตรงจากประเทศอังกฤษนะครับ โอ้โหข้างในครับมีอะไรบ้างครับลูกฟุตบอลครับ
โอ้โห
มีหมวกนะครับโหเยอะมากโอ้โหข้างในเยอะมากจีโอแล้วก็แน่นอนที่สุดครับนี่
เท้ามี
เรามีเสื้อของแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
ว้าว ว้าว king power king power
หมายเลขสิบจีโอครับ super ten ครับ จีโอครับให้เวลาสิบวินาที ต้องใส่ให้ทันนะครับพร้อมเตรียมตัวพอรับปุ๊บใส่เลยนะครับเตรียมตัว สิบ เก้า
เร็วลูก
แปด เจ็ด หก
เร็ว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ทันพอดี โอ้โห ขอเชิญพิธีการสัมผัสถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากเลสเตอร์ครับทีมงานครับขอท่านครับลบก่อนลูกลบก่อน
เฮ้ย เฮ้ย มาเหรอ
สมมุติเหรอ
ความฝันจีโอที่อยากจะสัมผัสถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ยากมากของพี่ซุปแล้วก็ซูเปอร์เทนลูกเพราะว่า
ครับ ครับ
พรีเมียร์ลีกคือลีกที่มีคนนิยมมากที่สุดในโลก
โหยากยากยาก
แล้วก็แชมป์ก็คือเลสเตอร์ซิตี้ เป็นการยากมากที่จะนำถ้วยออกมาจากหอเกียรติยศของเลสเตอร์ซิตี้นะลูกพี่ซุปรู้ดีว่าหนูเล่นฟุตบอลเก่ง
ถูก
รักหลงไหลและศรัทธาในฟุตบอล พี่ซุปเข้าใจดี
พี่ซุปก็เลยลองนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับท่านประธานพิชัยและพี่ต๊อบอัยวัฒน์ ประธานและรองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ทั้งสองท่านฝากบอกจีโอว่า
ถ้าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้จะทำให้เด็กไทยรักฟุตบอลและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทั้งประเทศ พี่ต๊อบ ยินดีทำให้ฝันนี้เป็นจริงครับ
เฮ้ย
ขอเชิญพบกับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้ครับ
โอ้ยน้ำตาจะไหล เฮ้ยเราขอไปดูกันตรงนู้นเหรอได้ป่ะ
ขอบคุณมากครับ ขนลุก ขนลุกจีโอครับ หนึ่งสองสามปึ๊บ ตอนนี้อยากทำอะไรมากที่สุดลูกกับถ้วยนี้ ผมเชื่อว่า นี่คือวินาทีที่เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของจีโอนะครับแล้วขอให้ เลสเตอร์ซิตี้เป็นแรงบันดาลใจให้จีโอรักในกีฬาฟุตบอลฝึกซ้อมทุกวันแบบที่เคยฝึกซ้อมได้ไหมลูก
ได้ครับ
สัญญาได้ไหมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับจีโอครับ
ขอพวกเราไปด้วยได้ไหมคะ
หนูหนูอยากมาใช่ไหมลูก
หนูอยากไปค่ะ
มาเลยลูกมาเลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับ
โจ้ครับ ขอบคุณมากครับ
เชิญครับ
พี่อ้อลูกขอบคุณมากลูกขอมือหน่อยลูก โอ้
อือหือ
เฮ้ย
โอ้โหคุณซุปคุณบ้ามากครับผมบอกเลย
ขอบคุณมากๆครับเลสเตอร์ซิตี้และ
บอกเลย
King Power ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่หอยพี่หอย